ด้วยโรงเรียนพนัสพิทยาคารให้การต้อนรับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนำคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าศึกษาดูงานด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษาของโรงเรียนพนัสพิทยาคารเช่นศูนย์พัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาห้องสมุดและศูนย์ศิลป์ในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถ่ายทอดประสบการณ์ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา